สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษค่ะ จัดกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายนค่ะ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2564 เวลา 8:30 น.ค่ะ ที่ทำการศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรย่อยชุมชนยั่งยืนบ้านซำศาลาวัดบ้านซำหมู่ 1 ตำบลซำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้าผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพร้อมด้วยนายวรัญยูจันละอผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแทง นางสาวสุภาวดีภาตโรธผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซัมโพ นายสีทองปัญญาคมผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลซำพันตำรวจโทพิเนศดาวเรืองรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพันตำรวจตรีธนงศักดิ์ยะสูงเนินสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนร้อยตำรวจเอกจงจิตเทพวงศารองสารวัตรจราจรปฏิบัติหน้าที่รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนพร้อมชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่ครูแดประจำจังหวัดพร้อมภาคีเครือข่ายคณะสงฆ์วัดบ้านซำบุคลากรทางการศึกษาครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านซำโพ บุคลากรทางสาธารณสุขเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแทงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้นำคุ้มร่วมจัดกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายนพันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้าผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าตามมติการประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติที่กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเพื่อรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนักถึงโทษพิษภัยจากยาเสพติดแก่ประชาชนและเข้ามามีส่วนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังทางสถานีตำรวจภูธรย่อยชุมชนยั่งยืนบ้านซำจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2564 ร่วมเดินรณรงค์ในชุมชนหมู่บ้านขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อประชาสัมพันธ์และแจกแผ่นพับให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ตลอดเส้นทางจากวัดบ้านซำผ่านหมู่บ้านชุมชน ไปสิ้นสุดที่โรงเรียนบ้านซำโพ และเพื่อให้นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ ร่วมแสดงพลังและเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยหลังจบกิจกรรมได้ร่วมกันแจกไอศครีม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เด็กนักเรียน ที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมในการแสวงหาความร่วมมือกับชุมชน ตามโครงการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ภายใต้มาตรการป้องกันควบคุมการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ค่ะ